People only judge you from your past.
ความลุ่มหลงเหรอ สวัสดีค่ะ 안녕하세요ค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Hunglae Channel นะคะทุกคน กลับมาพบกับไฟแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราก็จะมา react เพลงของแจ็คสันนะคะ JACKSON WANG กับเพลง High Alone นะคะ เป็น Magic Man สอง นะคะ ซึ่งเพลงนี้จะเป็นการเล่าเรื่องนะคะ ที่มาแล้วก็ที่แจ็คสันอยากจะบอกกับเรานะคะ อยากรู้ว่าที่ผ่านมาแจ็คเจออะไรมาบ้าง แล้วก็ผ่านอะไรมาบ้างนะคะ ว้าว โอ้ เป็นฉากที่เศร้ามาก
People only judge you from your past. But no one knows what's in your mind.
ภาพสะท้อนในกระจก My gosh
Ladies and gentlemen, the
Need you to save me. Ooh, I feel I'm losing it. Can't be in this world alone.
อืม
Who I'm supposed to get lost with? Remember we were dream, now I live in it. Drunk alone don't make sense. Baby, let's restart, fuck the past tense. Who I'm supposed to go fly with? When my baby let me down, babe. You're the only one that I see. In the morning I wanna feel.
You, won't you just tell me what's new? Fuck all the other shit, as long as I'm in it with you. My heart is broke, just bring me home. Need you to save me. Ooh, I feel I'm losing it. Can't be in
อ่านไม่ออกเลยอะทุกคนว่าคำนี้แปลว่าอะไรอะ High alone alone มาก ทีนี้แจ็คจะมีต่อไหมอ่ะ มันเหมือนไม่จบอ่ะ โห ทีมหวังเรคคอร์ด คิดถึงมาก มันเหมือนจะมีต่อไหม story นี้อ่ะ เมื่อกี้แบบ ดิ่งมาก ปกติแอนไม่ค่อยจะ recap แบบ MV ที่ค่อนข้างที่จะ emotion และตีความยากนะคะ แต่เมื่อกี้มันรู้สึกว่ามันมีหลายเหตุการณ์ที่กระทบจิตใจเรามากในระหว่างที่ดูแล้วแบบคิดถึงแบบด้วยความที่เราอยากรู้อะว่าสิ่งที่แจ็คเจออะไรมาบ้าง เป็นยังไงบ้าง ถ้าคำถามที่อยากถามแจ็ค ถ้าแบบ ถ้าเป็นเพื่อนอะไรเงี้ย อยากถามแจ็คว่าแบบเป็นยังไงบ้าง จริงๆที่ผ่านมาเราก็สัมผัสได้เนาะว่าแจ็คสันเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเติบโตไวในวงการบันเทิงหรือ คือทุกอย่างของแจ็คเกิดขึ้นไวมากในความแบบเฟมัสอะไรเงี้ย แจ็คค่อนข้างที่จะมีคนต้องการผลประโยชน์ต่อแจ็คค่อนข้างที่จะเยอะ เราไม่รู้เลยว่าระหว่างทางเขาเจออะไรมาบ้าง แต่เราก็พอจะแบบพอแบบเดาออกอะไรเงี้ยว่าวงการนี้มันไม่ได้ง่ายเลย และด้วยความที่แจ็คเติบโตไวเฟมัสไวไวมาก ตั้งแต่ที่ปล่อยแบบเป็นทีมหวังมานะคะ แล้วแบบเขารู้สึกเขาเขาเปลี่ยนไปอะนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนไปในเชิงความเป็นตัวเองของแจ็ค แต่แจ็คสันเปลี่ยนเพราะมีอะไรสักอย่างมาทำให้ความรู้สึกของแจ็คเปลี่ยนอะไรเงี้ย แล้วโดยรวมโดยรวมของภาพที่ฟ้าเห็น เอ MV มาจนถึงตอนจบอะ พอรู้สึกว่าจริงๆแล้วอะความเจ็บปวดที่เราเจอมันคือตัวของเราเองที่เราสร้างความเจ็บปวดนั้น ทำให้เราแบบเผชิญอยู่กับมันและหาทางออกจากมันที่มันคือเบื้องลึกของจิตใจอะ ที่เราอาจจะสู้กับความคิดตัวเอง สู้กับตัวเอง จนไม่รู้ว่าทางออกมันคืออะไรอะ มันเหมือนแบบทุกอย่างบนรอบตัวกดดัน กดดันหนึ่ง แต่สิ่งที่มันทำให้เรายังติดอยู่ตรงนั้นน่ะ มันคือความ ความ ความรู้สึกของตัวเองอะ ทุกคน มันคือตัวเองอะ ใช่ แล้วแบบทุกอย่างคือแบบถ่ายทอดออกมาใน ใน MV เพลงของแจ็คสันน่ะ ฟ้ารู้สึกเลยว่าแบบมันโคตรจะ Impact กับหัวใจเหมือนโดนกระแทกแบบเหมือนเฮ้ยเราก็เคยรู้สึกแบบนี้หรือเคยเกิดแบบนี้ความรู้สึกแบบนี้อะไรเงี้ยคือเหมือนเอาชนะตัวเองไม่ได้อะทุกคนเออเดี๋ยวลองไป recap ในตามสไตล์ของฟ้าเองนะคะว่าในการดู MV แจ็คครั้งนี้จะตีความยังไงบ้างนะคะเริ่มมีคนคอเรียก
People only judge you from your past.
แจ็ค create แบบฉากตรงนี้ได้ดีมากเลยอะในการผ่านกระจกแล้วแบบจริงๆแล้วมันคือการแบบภาพอะเนาะเออภาพในกระจกกับภาพความเป็นจริงอะในกระจกมันคือในจิตใจของแจ็คหรือเปล่าที่รู้สึกแบบนั้นมันรู้สึกเหมือนการแบบโดนแบบกักขังมันคือการโดนบังคับหรือมันคือการแบบอะไรสักอย่าง
But no one knows what's in your mind.
เพราะว่าที่จริงแล้วอ่ะแจ็คอยู่คนเดียวนะแต่ข้างในมันคือจิตใจที่มันโดนแบบอะไรสักอย่างกระทบจิตใจช็อตนี้ โอ้ my god อันนี้คือแจ็คที่อยู่หน้ากล้องและแจ็คที่อยู่หลังกล้องหรอแล้วก็มองดูผลงานของตัวเองที่นี่คือคือจิตใจข้างในของแจ็คแหละมันคือจิตใจข้างในที่มันโคตรโคตรจะบอกยังไงดีนะมันโคตรจะโดนโดนแบบควบเขาเรียกว่าโดนแบบโดนครอบงำด้วยอะไรสักอย่างที่ไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองได้หรือตอบตัวเองได้แล้วช็อตนี้ด้านนู้นด้านนี้เรียกว่า alone แล้วข้างใน alone กว่าคือจิตคือร่างกายว่า alone แล้วจิตใจ alone กว่า
Need you to
แล้วก็ต้องเป็นไปตามที่ director ต้องการ เหมือนแจ็คกำลังต่อสู้กับใจตัวเองอะ วันนี้น่ากลัวมาก เหมือนยังไม่ค่อย รู้ว่า อันไหนคือตัวเราหรอ ความลุ่มหลงเหรอ ฉากนี้ ถ้าให้ฟ้าตีความความรู้สึกคือแบบ มันจะมีช่วงที่แบบแจ็คกระเสือกกระสนที่จะออกมา แต่ก็มีคนเหมือนตาหน้าเหมือนอะไรสักอย่างอะไรเงี้ย ว่ามันแบบ ยูอะไรเงี้ยแบบมันมันเหมือนมีคนแบบตาหน้าอยู่อะไรเงี้ยหรืออะไรสักอย่างกับ position ตรงนี้ ค่ะซึ่งฟ้าไม่สามารถที่จะอธิบายความรู้ความพูดได้เลยอะคือฟ้าแบบ อธิบายไม่เก่งนะคะแต่สิ่งที่ฟ้าแบบเข้าใจตอนท้ายก็คือ พอ เราแบบ เอาง่ายๆคือเราตุยเย่นะคะไม่มีใครสนใจเรา เออ คือแบบ สุดท้ายแล้วอะ มันก็คือเหลือแค่เรานะคะ ต่อให้แบบ เราจะเป็นใครก็ตามอะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วอะ ก็ไม่ได้มีใครมาแบบอยู่กับเราตลอด เออ แล้วก็ไม่ สุดท้ายทุกอย่างก็คือวงการนะ เออ มี ถ้าตุเย่ไปหรือว่า อะไรออกไปหรืออะไรยังไง <laughs> ก็ไม่ได้มีใครสนใจขนาดนั้น เขาอะก็แค่ทิ้งคุณไปเอาสิ่ง สิ่งใหม่ สิ่งที่ร้ายที่สุดคือการชนะใจตัวเอง คือการออกจากตัวเอง จะออกจากความคิดฟุ้งซ่านหรือว่าความคิดอะไรในหัวของตัวเอง ความรู้สึกในใจ ไม่ว่าจะเป็นจิตใจหรือแบบความคิดที่แบบเราอะไม่สามารถที่จะเอาชนะความ อันนี้ออกออกจากตัวเองได้อะ สุดท้ายเราก็คือการ ออกจากตัวเองยังไง ไม่ว่าจะเป็นความลุ่มหลง ความรู้สึกอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยที่มันออกจากความรู้สึกนี้ไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วมันก็วนเวียนอยู่แบบนั้นอะไรเงี้ยทุกคน เออ มันคือการ ออกจากตัวเองไม่ได้อะ หรือเปล่า เออ นะคะ ปรงไม่ได้หรอ หรือยังไงนะคะ ฟ้าก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงนะคะ แล้วแบบ อยากบอกแจ็คสันเลยว่าขอบคุณที่แจ็คสันผ่านตรงนั้นมาได้ ไม่ว่าสิ่งนั้นที่แจ็คสันรู้สึกตอนนั้นมันคืออะไรก็แล้วแต่ และสิ่งที่แบบเห็นคือความ alone จริงๆ ที่แบบแจ็คสันอาจจะเกิดอะไรขึ้นแล้วต้องผ่านมาด้วยตัวของตัวเองอะไรเงี้ย ทุกสิ่งแล้วคือแบบขอบคุณที่แจ็คผ่านตรงนั้นมาได้ แล้วแบบ เห็นแจ็คมีรอยยิ้มอีกครั้ง ตอนที่มี GOT seven อยู่กับ GOT seven เจ็ดคน ถึงได้บอกว่าเห็นรอยยิ้มแจ็คแล้วรู้สึกโคตรดีอะมีความสุขมากเวลาที่เห็นแจ็คซึนนี่คนนี้กลับมาหัวเราะกลับมาแบบ เออยังอย่างปกติเราจะเห็นรอยยิ้มแจ็คอยู่แล้ว แต่สายตาแจ็คหลอกไม่ได้เลย ที่ผ่านมาคือแบบมันเหมือนมีอะไรในใจ มันเหมือนมีอะไรที่ มากมายถาโถมอยู่ในนั้นน่ะ ที่ไม่สามารถที่จะอธิบายให้ใครฟังได้ แต่สิ่งที่เขาให้เราคือรอยยิ้ม ความจริงใจ ความแบบความสุขที่แจ็คพร้อมที่จะให้แบบทุกคนอะไรเงี้ย แต่ไม่รู้ว่าที่ผ่านมาแจ็คต้องเจอกับอะไรบ้างผ่านอะไรบ้างอะไรเงี้ย แจ็คโคตรเข้มแข็งเลยอะนะคะ แล้วแบบผ่านมันมาได้ ขอบคุณแจ็คมากๆที่ออกจากตรงนั้นได้สักที ไม่ว่าแจ็คจะเจออะไรก็แล้วแต่ ขอให้แบบ แจ็คแบบ ออกจากตรงนั้นแล้วแบบ เจอทางที่แจ็คแบบ เออ ผ่านมันมาได้อะไรเงี้ย แต่รู้สึกว่าตอนนี้แจ็คน่าจะเริ่มโอเคละ นะคะ เออ ก็ขอบคุณที่ทำให้เราได้ รู้นะคะ ในตรงนี้ว่าอย่างน้อยขอบคุณที่แจ็คแชร์ความรู้สึกของแจ็คให้เรา พวกเราได้รับรู้อะไรเงี้ยทุกคนคือ emotion มาก deep มากนะคะ คลิปนี้ฟ้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่แนะนำคอนเทนต์นะคะ แล้วก็อยากให้ช่องเรา react อะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยแล้วก็แนะนำกันมาได้เลยนะคะ ขอบคุณที่ยังรอ react จากช่องเรานะคะทุกคน ก็ผิดพลาดยังไงประการใดยังขอโทษด้วยเลยว่าเรามีอะไรแนะนำแอดคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยยินดีมากๆ ทุกคนตอนนี้ก็อาจจะวิพูดงงๆไปบ้างก็ขอโทษด้วยนะคะ อันยังค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ